ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ Finland ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
ลมโชยมาพาจะป่วนปั่น สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ เสียงเจ้าเจ้าจากยายสน ยามแควพี่น้อง เมื่อเช้านี้มาแล้วเมื่อเช้านี้มาแล้วได้ไปถังกว่าแต่ไปอบแล้วค่ะ คุณตาอบเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ฟิตแล้วค่ะ เอาไปเอาไป คุณตาเขาจะเอาเอกกระชังไปแล้วก็โอ้โอ้โอ้แล้วยายก็จะไปไล่ปลาฝั่งตรงนี้ค่ะ คุณตาเขาจะไปดักไว้ฝั่งนู้น แล้วยายก็จะฟาดน้ำไปจากฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ ได้ไหมหมานไหมหมานหมานโอ้โห อันนี้ อุ้ยโอ้ยายสนจะอดตกกระใจไม่ได้ พี่น้องจ๋า เห็นไหม
Ahvenia ei ole paljon, mutta särkiä.
ได้ปลาขาวแล้วก็ได้ปลา
Iso
ชะโดพี่น้องไอโดไอโด
Otat sä särkiä vai et?
โอตันแกถามว่าเธอจะเอาไหมปลาขาวถ้าไม่เอาแกจะเทลงเอนี่เหมือนเดิม Ota mukaan muovi กูลิก็บอกเอาผ้ายางมาปูไม่งั้นมันจะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะหากินง่ายง่ายอยู่นี่ เมื่อเช้าเราไปหยามไปแล้วรอบนึง อันนั้นเราจะได้ปลาหมอฟินค่ะ พี่ๆน้องๆ แล้วทีนี้เราก็ไปอบกันเสร็จแล้วเราก็แช่ฟิตไว้แล้วค่ะ อันนี้เรามาใหม่ค่ะ เราก็ได้ปลาตัวใหญ่ไปเห็นไหม
Voi kauhean.
อันนี้เราได้นี่ โอ้โหโกเมไอ้กับโกเมออนจะมิตาเฮ้ากี่นี่ก็
Niin, isompi kuin Mati.
Pieni hetki, pieni hetki. เราหมานอยู่ค่ะ สองตายายหมานอยู่ค่ะ
Se on tuolla takaisin niin äkkiä se näyttää.
<laughs> แกกลัวว่า <laughs> แกกลัวปลาตัวใหญ่จะกระโดดลงหนองมันไม่ลงหรอกเอาเทลงนั้นมันจะจับง่าย
Tuohon
มันจะลงหนองของเธอเหมือนเดิมนะแกบอก เห็นไหมคะตัวใหญ่มาก
Kato.
เดี๋ยวว่าไอ้ตัวใหญ่ของเธอมันจะกระโดดลงหนอง โอเคค่ะ เดี๋ยวจับปลาก่อนนะคะ ลมแรงมากตั้งกล้องไม่อยู่เลยค่ะ หมานคือเกาหมานคือเกาค่ะ หมานหมานหมาน เอาอัน อุ้ยมันไข่ดูสิค่ะ มันวางไข่ ได้ปลาขาวด้วย ตัวไหนเล็ก เดี๋ยวเราเอาไปเทลงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราจะไม่เอาไปเลยจ้ะ เพราะว่ามันตัวเล็ก เราจะเอาแต่ตัวใหญ่ ตัวไหนเล็กๆเราก็ได้ปลาขาวเยอะเลย นี่แหละค่ะ จะเอาไปทำปลาส้มค่ะ อันนี้จะเดี๋ยวยายสนจะทำปลาส้ม ตัวเล็กคุณตาก็เอาไปเทลงเหมือนเดิมค่ะ โย คุณตาก็จะโยนลงไปแล้วค่ะ เราจะมีอีกสองอันที่เราแช่เอาไว้แล้วนะคะเนาะ อันนั้นเราจะไม่เอาไป อันนี้เราจะเอากลับบ้านด้วย Onko tässä? Onko tässä?
Ei monta.
ได้อยู่ค่ะ
Ei minä koe tuonne suoraan tuonne kassiin, kun tiedät, vaan viet. Ei mitään siihen muoviin ruveta.
เดี๋ยวตัวเล็กเราจะไม่เอาไปค่ะ แต่ปลาขาวยายจะเอาอยู่ อันนี้เขาตัวเล็ก เราจะโยนลงน้ำเหมือนเดิม อันนี้
Tuonne joo, olisiko tuossa? Olisiko sille, että ne ei jää tuohon päälle, joka näkyy.
พวกตัวเล็กเราจะไม่เอาไป เอาโยนลงน้ำเหมือนเดิม เสียงละตุ้มละตั้มเลยพี่น้อง
Mm.
ต้นบ่ายลมแรงมาก อันนี้คงไม่ได้หรอกเพราะว่าโยนเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูลูกเมื่อเช้านี่เมื่อที่ว่าเราแช่เอาไว้เมื่อเช้านี่ที่ว่าเรามาหยามไปแล้วนะคะ หากระชังตัวเองไม่เจอ เลิกตึกเหรอ เพราะว่าเมื่อเช้ายายไม่ได้มาใส่กับแก แกใส่ แกเอาวางไว้สองคนกับน้องชายแก Onko vähän ylempää?
นี่แหละค่ะชีวิตของเราสองตายายก็หาอยู่หากินไม่ใช่ว่า จะเห็นเป็นฝรั่งฝรั่งฝรั่งเขาจะ แบบอยู่แบบ perfect ไม่ใช่ค่ะเขาก็หาอยู่หากินเหมือนกันค่ะทำงานเหมือนกันรับจ้างกินเหมือนกันแล้วจะบอกว่าโอ๊ยทำไมฝรั่งถึงขี้เหนียวเขาไม่ได้ขี้เหนียวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเพราะว่าทุกคนต้องทำมาหากินค่ะ เราอยู่ที่นี่เห็นไหมคะยายสนจะสะท้อนชีวิตให้ดูว่า บางคนบางท่านเนาะค่ะเนาะอาจจะคิดว่า เมืองนอกเมืองนานี่มันเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะชีวิตของ คนเมืองนอกกับคนที่อยู่บ้านเราก็เหมือนกันค่ะทำมาหากินเหมือนกันยายสนอยู่ที่นี่ยายสนก็ตัวดำ มอมแมมเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะเสื้อผ้ายายสนก็ไม่เคยได้สวยได้งาม ยายอยู่ที่นี่ยายก็ไม่เห็นได้สวยได้งามกับเขาสักทีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเห็นไหมคะใส่เสื้อผ้าเราก็จะใส่มอมแมมเหมือนกันกับอยู่บ้านเราทำมาหากินเหมือนกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะยายสนจะสะท้อนชีวิตให้ดูว่าชีวิตเมียฝรั่งกับ ที่ว่าอยู่บ้านเราเหมือนกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะทำมาหากินเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมานอนอยู่นอนกินโอ๊ยฝรั่งเขาหาเลี้ยงไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่ค่ะหากินเหมือนกันค่ะอยู่ที่นี่เนาะค่ะขนาดอยู่เมืองไทยยายสนน่ะไม่เคยแบบที่ว่าจะมาทำแบบนี้ด้วยซ้ำไปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอยู่ที่นี่ได้ทำทุกอย่างค่ะ ทำไม่เคยทำปลาอยู่ที่นี่ที่นี่ก็ได้ทำถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้กินค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็ต้องทำซื้อเขามีไหมค่ะในห้างก็มีแต่ว่ามันก็เป็นปลาคนละอย่างบางทีเราก็แพ้ด้วยค่ะแพ้ปลาบางอย่างเราก็กินไม่ได้แต่ทีนี้อย่างปลาพวกนี้มันเหมือนปลาบ้านเราล่ะเราก็ มองคุณตาไปด้วยกลัวคุณตาดุ คุณตา <laughs> จอมดุพี่น้องจอมขมังเวท <laughs> เดี๋ยวโอเคค่ะเดี๋ยวยายสนในตีน้ำไปอีกสักรอบก่อนแกไปใส่กระชังไว้แล้วค่ะเดี๋ยวไปดูกันตรงที่ว่าแกจะยกกระชังอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะพี่ๆน้องๆค่ะคุยกันวันละนิดเนาะค่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวมาชมบรรยากาศด้วยกันค่ะกลัวคุณตากลัวจนสั่นนั่นแหละพี่น้องเอาจริงๆดอกนะไม่ใช่ไม่กลัวได้ยินเสียงเขาก็สั่นแล้วค่ะ ลมแรงมาก คอยดูจะได้ไหมคะ น่ะเพราะว่ามันลมมันจะไม่มีปลามันต้องแช่ไว้ตอนกลางคืนค่ะ เอ๊ะอึดอะ ชีวิตสองตายายค่ะถอนหายใจคุณตาก็ ถึงบ้านกันแล้วค่ะเดี๋ยวคุณตาแกจะ แล่ของแกเองแกจะแล่เอาเฉพาะเนื้อมันนะคะปลาน่ะ แกจะไม่ถอดเกล็ด แกจะแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็ ก้างจะไม่ติดไปเลยค่ะเดี๋ยวแกจะแล่แล้วไปแช่ฟิตเอาไว้กิน มาเด้อค่ะมาเที่ยว Finland ด้วยกัน ตาลับมีดจะทำปลามันไม่เข้าแกบอก นี่แหละค่ะยายสนก็ถ่ายทำมาให้ดูว่าชีวิตในต่างแดนกับอยู่เมืองไทยเหมือนกันไหม คนอื่นเขาถ่ายสวยๆงามๆวิวทิวทัศน์สวยๆงามๆให้ดูแล้วนะคะเนาะ ก็มาดูกับยายสน บรรยากาศ แตกต่างเขา เดี๋ยวทำปลาไปคุยกันไปเนาะค่ะพี่ๆน้องๆปลานอนรอเหรอ ปลานอนรอยายสนเหรอเด้นี่ อุปกรณ์พร้อม คลิปนี้ก็ทำปลาไปคุยกันไปเนาะค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า อีกตัว เดี๋ยวคุยกันต่อเด้อค่ะพี่ๆน้องๆยายสนทำปลาไปด้วยแล้วก็คุยไปด้วย ชีวิตของเราอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่า จะอยู่สุขสนุกสบายเหมือนยายสนถ่ายทำมาให้เห็นนั่นแหละค่ะเดี๋ยวในช่วง ผลไม้สุกยิ่งแต่ เราจะลำบากกว่านี้ค่ะเวลาจะกินน่ะค่ะนั่นแหละทำไมถึงยายสนถึง หาปลาไปเยอะ เราจะแช่ฟิตเอาไว้ค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้ ในช่วงผลไม้สุกเด้อค่ะ รีบค่ะรีบทีนี้ยายสนจะเอาพวกปลานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในหม้อข้าวเลยค่ะใส่เครื่องปรุงใส่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างค่ะใส่ลงไปในหม้อข้าวหม้อข้าวยายสนใบเล็กๆนะคะ เขาเรียกภาษาบ้านยายสนก็เรียกว่า อ้อนะคะอ้อปลานะคะอ่อมอ้อปลานะคะอ่อมปลาเขาจะใส่เครื่องปรุงหลายๆอย่างใส่ผักชีใส่พริกใส่อะไรอันนี้ยาย ใช้คำว่าอ้ออ้อก็คือว่า ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำกะว่าแค่พอมันสุกนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทีนี้หม้อข้าวของเราเนาะค่ะเนาะ หม้อข้าวมันจะ ปล่อยให้มันเดือดแล้วทีนี้มันสุกเดี๋ยวน้ำมันแห้งแล้วมันก็ดีดมันก็ตัดไปเองเหมือนเราหุงข้าวนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งทำกับข้าวกินค่ะในช่วงผลไม้สุกค่ะ นั่นแหละค่ะถึงหาปลาไว้เยอะๆ <coughs> บางทีก็กินแต่ไอ้นั่นเด็ดพี่น้องเอ้ยไส้กรอก ไอ้ฮอทดอกเหมือนเด็กน้อยเลยเด้ยายสนน่ะ ยายสนกินฮอทดอกเหมือนเด็กน้อยเลยเด้ รีบๆเนาะฮอทดอกแท่งเดียวก็กินข้าวได้แล้วรีบเข้าป่า อยู่ที่นี่ก็รีบร้อนรีบเร่งเด็กพี่น้องทำมาหากินแข่งเวลา เพราะว่าเวลาหาเงินน่ะมันหาได้เวลาสั้นนิดเดียว ขอโทษขออภัยเด้อแสงไม่สวยก็อย่าว่ากันในช่วงนี้มันรีบร้อนแล้วค่ะ นั่นแหละในช่วงเก็บผลไม้นั่นแหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคุยต่อเราจะรีบมาก บางทีถ้าแดดๆนะคะเราจะตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะ เราตื่นแต่ตี 4เราก็ไปถึงป่าถ้าว่า ถ้าว่ามันวันไหนมันลมนะคะ ถ้าว่า อากาศ มันชื้นเราก็ไม่ไปยายสนก็จะใช้วิธีที่ว่า ไปเก็บตอนบ่าย แล้วตอนเช้า มาเราก็มานั่งทำพอป่ามันแห้งเราก็ ไปเก็บ สมัยก่อนนะจะเก็บแบบจะรีบมาก รีบแล้วก็ทำเอาไปส่งเขาให้ทันในภายวันนั้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะแก่ตัว ถึงบอกว่าอุ้ยบางคนบางท่านเนี่ยยายสนเป็นเมียฝรั่งคือจะสบายยายสนไปบ้านน่ะ ยายสนไม่อายใครเลยเด็กพี่ๆน้องๆจ๋าเขาถามน่ะ เขาถามบอกว่าเมียฝรั่งนอนตื่น10 โมงคือจะสบายเนาะไม่ใช่ดอกเหนื่อยพี่น้องก็เดี้ยงไปจากนี่แล้ว ก็เดี้ยงไปไปพักผ่อนกลับบ้านน่ะ ไปพักผ่อนไปก็นอนเลยเด็กพี่น้อง นอนไม่ลุกไม่ตื่น นอนเอาเวลาก็นี่เลยแหละ ตื่นพร้อมเวลาเหมือนกันนี่เลยแหละพี่น้อง ถามว่าสบายหรือไม่สบายบอกเพื่อนบ้านว่ารองเท้าบูทหมดปีละ5 คู่บอกเข้าไปอย่างกันนั่น จริงๆดอกเด้พี่น้องอยู่นี่ใช่รองเท้าบูทเปียง ใช่เปลืองมากรองเท้าบูทน่ะ เพราะว่าอะไร ลงน้ำก็คู่หนึ่ง ไปป่าบางทีมันก็ทะลุเร็วมัน แล้วก็ทีนี้พอช่วงใกล้ฤดูหนาวก็ต้องเอาที่ว่ามันกันหนาวได้ด้วยพวกรองเท้าบูทน่ะ จะไปใส่รองเท้าบูทธรรมดาเราก็ไม่ไหวเด้ค่ะ มันก็จะหนาว อุ้ยแมงวันเริ่มมาแล้วพี่น้องจ๋า บ้านนี่น่ะ แมงวันเยอะ แถมไม่มีตัวน้อยเด้มีแต่หัวเขียว มีแต่แมงวันหัวเขียวเด็กพี่น้องก็นี่น่ะอย่างมาก คุยกันได้ทุกเรื่องเนาะพี่น้องเนาะอันไหนพี่น้องไม่รู้ก็จะได้รู้อันไหนไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาจริงๆดอกเด้ หนาวหนาวจักมันไปไหนหมดเนี่ยเริ่มมาแล้ว ยิ่งแต่ทำปลาส้มเถอะพี่น้องทำปลาส้มทอดปลาส้มนะป้า บินอยู่แต่มันจะหามยายสนไปเด้ นั่นแหละถึงบอกว่าอยู่นี่กินยาก ไปทอดในบ้านบ้านเขาก็เหม็น มาทอดข้างนอกแมงวันก็รุม สมัยตอนมาอยู่ใหม่ๆน่ะ พอทำเหมือนเคยพูด เล่าให้ฟังนั่นแหละ บางคนอาจจะเข้าดูนะคะเนาะที่ว่าไปทอดบนในบ้านนะคะ แอบสามีกิน แล้วที่นี่พอพักหลังเนี่ย มาทอดนอกบ้านแล้วก็อายเพื่อนบ้านเด้แมงวันมันมาเต็มอายเพื่อนบ้าน ที่นี่เพื่อนบ้านก็เดินมาดู ที่ไหนได้เขาชินกับอันนี้ เพราะว่าเขาเคยทำปลาข้างนอกแล้วแมงวันมันมาเยอะ เขาก็เลยไม่เป็นปัญหาในจุดนี้ที่นี่ <laughs> ที่หลังอีกยายสนทอดมาไรน่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ที่หลังอีกยายสนทอดผสมอะไรน่ะ แกเดินน้ำลายไหลเลยเด้ ยายสนต้องเอาให้แกกินแกก็ถามว่าทำแบบไหนแบบไหน แต่ก็บอกแกอยู่ว่าเป็นปลาเปรี้ยว ฉันเอาข้าวเอาเกลือเอากระเทียมใส่มันเลยเปรี้ยวเขากินด้วยไหมเขากินค่ะ เขาก็กินด้วยอยู่นั่นแหละ ตั้งแต่นั้นมาสามีก็ไม่บ่นยายสนมาก่อน สามีจะบ่นด้วยค่ะ ไม่ให้ทำแม้แต่ข้างนอกแกอายเขา แกก็ไม่ให้มาทอด แล้วทีนี้เพื่อนบ้านกินกับยายสนแกก็เลยให้ยายสนทำรอดตัวไปเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ เล่าสู่กันฟังเด้อพี่ๆน้องๆชีวิตในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่าย ใครมาทีหลังก็อดทนเด้อของยายสนนี่คักๆปานนี้ว่าโอ้ตั้งแต่ยายสนยังทนได้ เสียงรถมา ก็บอกว่ายายสนยังทนได้ ฉันก็จิทนคือกันแหละว่าอย่างกันนี่เด้อ หลีกเลี่ยงเอา อันไหนแรงก็หลีกเลี่ยงเอาพี่น้อง หลีกไม่ไหวลบไม่ไหวก็สวนเดิงก็ดี เอาจริงดอกเด้ยายสนนี่สวนเดิงแล้ว สมัยก่อนไม่กล้าสวนคือว่าเลยมาใหม่ๆพี่น้อง กลัวเขาไม่ต่อวีซ่าให้ไม่กล้าสวน พอจะอดได้แล้วป่าพี่น้องเอ้ยสวนโหลด อย่าไปอุกอย่าไปอ่างมัน มันจะเป็นไมเกรนคือยายสนยายสนนี่ไมเกรนได้พี่น้อง อันไหนนั่นแหละถึงบอกว่า ถ้าว่าไม่พอทนกะ ไม่ต้องทนหลวงเขามีเด้อเขามี เขาช่วยเหลือเราดีดีกันนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยยายสนเชิงยิ้มออกนิดนึงแหละยิ้มออกนิดนึงเด้อ เงินคนตกงานเขาแล้ววะวาบน้องอีแหนบ คลิปก่อนหน้านี่เนาะไปอันที่ว่าไปตลาดน่ะ ไปเห็นซูชิเขาโอ้ยอยากกินจริงๆเด้พี่น้อง จนยายสนไม่กล้าถ่ายแล้วก็พูดไปด้วยยายสนมาอัดเทปพูด ดูในเทปแล้วก็พูดเอา เพราะว่ายายสนหิวจริงๆได้น้ำตาร่วงเลยได้อยากกินซูชิ มันเกือบ10 ยูโร แต่ที่นี่ไม่กล้าขอสามี เพราะว่าเราตกงานเราที่นี่ตอนนี้เรากินกับเขาอยู่ กินกับเขาอยู่วันนั้นไปขายขวดได้ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าขอสามีพี่น้องนี่แหละชีวิตในต่างแดนเองไม่มีเงินอย่าว่าเด้อ ก็ หวานอมขมกลืนคือกันเด้พี่ๆน้องๆเอ้ยนั่นแหละพี่ๆน้องๆลูกๆและหลาน ที่ว่ามีพ่อมีแม่เด้อมาเมืองนอกเมืองนากับประหยัดใช้ประหยัดจ่ายกัน อย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายคนที่อยู่ทางเมืองนอกไม่อุกดอกนะกำเงินจนมือเป็นเหงื่อดอกนะ ที่บอกให้กำเงินจนมือเป็นเหงื่อกว่าจะได้ซื้ออะไรกว่าจะได้กินอะไร ยกตัวอย่างอย่าง แต่เฉพาะเจ้าของดอกนะ แต่คนอื่นจะไม่ก้าวก่าย แต่พวกยายสนนี่สำหรับยายสนเนี่ยยายกำจนมือเป็นเหงื่อแต่พี่ๆน้องๆจริงๆเด้จะไปใช้จ่ายตามอำเภอใจป่าคนตกงานเนาะทำไมประหยัดก็เมิดเด้พี่น้อง ค่ายาแกค่าไปกายภาพบำบัดนี่ก็เมิดแล้วพี่น้องก็ค่ากับเขาวนี่ จริงๆนี่แล้วลองไม่ประหยัดทั่ว ไปโรงเรียนได้เนาะสมัยก่อนมาใหม่ๆไปโรงเรียนได้ค่ะไหนจะค่ายาไหนจะค่าโทรศัพท์ ไหนจะค่ากับข้าวกับน้ำอันนู่นอันนี้ทำไมประหยัดดูถั่วจะเหลือไหนกลับบ้านพี่น้องตั๋วเครื่องบินก็ซื้อเองอย่าว่างี้งั้นเลย คนไหนผัวซื้อให้ก็ อย่าไปนั่นเด้อพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์เอายายสนยังหาซื้อตั๋วเอาเองดอกเด้อ ตั๋วเครื่องบินก็หาเอาเองพี่น้อง นี่แหละให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนที่มาอยู่ใหม่ กับคนที่คิดอยากจะมา ฟังยายสนก็ เออ มันแม่นจริงๆ นะยายสน อ้าว แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคนอยู่เด้ เป็นแบบยายสนนี่ อย่าว่านะ อย่าว่าแต่ยายสนพูดแม้มๆ คนเดียวเลย จริงๆ ดอกนะ หลายคนอยู่ที่เห็นๆ นี่ อันใกล้ๆ กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย อุ้ย ใกล้จะแล้วละพี่น้อง ปลาขาว เก็บก่อนเดี๋ยวค่อยตัด อันเมื่อวานนี่ไข่ปลาก็จะไม่ให้เอาพี่น้องเอ้ย ยายสนบอกว่ายายไม่กินดอก ยายจะเอาไว้ให้ใครก็ได้ เลยบอกว่าเอาไว้ขาย เอาไว้ขาย หวงตู้เย็นไม่ให้แช่ ทั้งๆ ที่แช่อยู่แล้ว เปลืองไฟมันก็เปลืองอยู่แล้ว ยังไม่ให้แช่นะพี่น้องเอ้ย จักก็เอาอะไรนักหนา จักกัน อันนี้เขาก็เป็นโรคอะไรของเขาอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ อ้าว แหนบอีกซะเถอะผัวนี่ คลิปไหนก็แหนบแต่ผัว เอาจริงๆ ดอกเดมันๆ ตัวพี่น้อง ยายสนได้ไข่ปลานี่นะ ไข่ปลาขาวนี่นะ มันอร่อยเด้ เอาไปทำปลาส้มมันก็อร่อยเนาะ แค่ยายสนเอาไว้นั่นแหละ โอ้ย เป็นฟืนเป็นไฟพี่น้อง ไม่ให้ยายสนแช่ ยายสนบอกว่ายายสนจะแช่ไว้ขายให้หมู่ ก็เลยว่ากันนี่ ยังให้แช่ ไอ้ไฟแต่ของก็เสียบไว้อยู่แล้วเนาะ ตู้เย็นก็เสียบพี่น้อง ยังตะมาหวงอยู่ เออ หงึดหลาย ตู้เย็นเหลือแช่ได้อีกจัก 40 ลิตรหนูว่า เพราะว่าตู้เย็นมันใหญ่ โอเคเด้อพี่ๆ น้องๆ เอ้ย ทำปลาใกล้จะแล้วแล้ว คุยกันแค่นี้เนาะวันนี้ เพราะว่าแดดกะเชิงส่อง จะรีบทำ กลัวปลามันจะเสีย แมงวันเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกๆ กำลังใจเด้อ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา คุยเป็นเพื่อนกัน พี่ๆ น้องๆ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยเด้อค่ะเด้อ ยายก็ยังมือใหม่อยู่ วันที่ 17 สิงหานี่ ยายสนก็ได้ 2 ปี ครบ 2 ปีเด้อค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ดูแลสุขภาพกันเด้อ จะยกมือไป <laughs> สวัสดี ไม่กล้ายกพี่น้อง มันเลอะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ